ขอสวัสดี FC ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่านะครับของผมทั้ง 22,400 ท่านในไลน์นี้นะครับ ผมขอบคุณ FC มากมากนะครับในการเข้ามารับชมในไลน์นี้และเป็นช่วงเวลาแห่งความเป็นมหามงคลอย่างยิ่ง ในช่วงเวลาสายของวันนี้นะครับ ผมได้เชิญเหรียญองค์หลวงพ่อคูณปริสุทโธพระเทพวิทยาคมเถระนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่สุดยอดแห่งความนิยมอีกหนึ่งรายการเหรียญของช่องเราและในไลน์นี้ผมออกมานอกสถานที่ไม่ได้ใช้ไฟในการรีวิวทำเทคไลน์นี้นะครับ ต้องขออภัย FC ในช่วงในส่วนของการใช้แสงสว่าง ยังไงก็แล้วแต่นี่คือเหรียญแท้ๆที่ดูง่ายและคมชัดมากๆนะครับ เพราะนี่คือเหรียญหลวงพ่อคูณ รุ่นเสาห้าคูณทวีเหลือกินเหลือใช้ ซึ่งเป็นหนึ่งในตระกูลเหรียญเสาห้าองค์หลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับพระเทพวิทยาคมเถระ ซึ่งด้านหน้าประทับรูปเหมือนองค์หลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับ นั่งยองมือซ้ายของท่านไปจับที่ข้อมือขวานะครับ แล้วก็มีตอกโค้ดสำคัญตรงสังฆาฏิองค์หลวงพ่อตามที่ FC เห็นนะครับ ตรงนี้ 1 จุดนะครับ ตรงนี้นะครับ ชัดเจนในรายละเอียดมากๆ FC ก็มารับชมแล้วผมฝากช่วยแชร์ต่อและส่งต่อข้อมูลเหรียญสำคัญนี้ ไปกับ FC ท่านอื่นอย่างกว้างขวางนะครับส่งออกไปมากยิ่งมากเท่าไหร่ก็ยิ่งจะดีและเป็นประโยชน์สำหรับช่องเราและก็ เป็นประโยชน์สำหรับ FC ทุกท่านรวมถึงเศรษฐกิจของประเทศไทยของเรานะครับท่านใดยังไม่ Subscribe ผมฝากช่วย Subscribe ท่านใด Subscribe แล้วผมฝากช่วยส่งต่อข้อมูลเหรียญสำคัญนี้ด้วยนะครับและก็ขอให้ทุกท่านได้รับความโชคดีเป็นสิริมงคลเกิดขึ้นในชีวิตขอให้มีแต่ความเหลือกินเหลือใช้ดังชื่อรุ่นเหรียญหลวงพ่อคูณ ให้มีแต่สิ่งที่ดีมีอายุวรรณะสุขภระปฏิภาณสารสมบัติคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้ในสิ่งนั้นนะครับทุกอย่างในประการทั้งเรื่องหน้าที่การงานการเงินความรัก แชร์ไปเลยครับแชร์ไปเยอะแชร์ไปให้มากที่สุดแชร์ไปได้มากเท่าไหร่ยิ่งดี จะเกิดประโยชน์กับน้องรุ่นใหม่นะครับที่เข้ามาให้ความสำคัญกับงานพระเครื่องแล้วก็ได้ขยับขยายงานพระเครื่องกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศไทยเราด้วยนะครับขอบคุณมากๆนะครับ นี่คือนะครับพระเครื่องสำคัญนะครับที่ห่วงเปิดด้านบนนะครับ และก็ตัวเกี่ยวห่วงหายไปแต่ก็ยังไม่ได้ทำให้เกิดความเข้มขลังลดลงไปแต่เพิ่มขึ้นนะครับเพราะแสดงถึงความเก่าแก่และเข้มขลังเหรียญในตระกูลเสาห้านี้มีหลายพิมพ์หลายทรง องค์พระคุณช่องเรามีหลายพิมพ์หลายทรงนะครับแต่นี่เป็นหนึ่งในเหรียญตระกูลเสาห้าที่สุดยอดมากๆนะครับ ฝากซีช่วยแชร์ต่อด้วยนะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งผมจะให้ชมด้านหลังเหรียญนะครับไปดูความน่าสนใจกันและด้านล่างนั้นประทับคำว่าหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับชัดเจนในรายละเอียดมากๆนะครับขอบคุณ FC ในการเข้ามารับชมในไลฟ์นี้ มากๆนะครับ ครับเอาล่ะครับ FC ผมจะให้ชมด้านหลังเหรียญนะครับด้านหลังเหรียญทีนี้นะครับเป็นยังไง พลิกไปด้านหลังเหรียญโอ้โหนะครับผมคงไม่ต้องอธิบายว่าเป็นอย่างไรนะครับเพราะเหรียญนี้คมชัดเหลือเกินนะครับเข้มขลังในรายละเอียดมากๆนะครับด้านหลังประทับยันมิอยู่ตรงกลางซึ่งยันมินี้เป็นยันประจำหลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับพระเทพวิทยาคมเถระ แห่งจังหวัดนครราชสีมาเทพเจ้าแห่งด่านขุนทดและปราชญ์แห่งที่ราบสูงนะครับจะแล้วก็ความเสาห้าคูณทวีเหลือกินเหลือใช้ครับเป็นมงคลมากๆนะครับขอให้ FC ได้รับสิ่งดีๆที่เป็นมงคลจากการเทคไลฟ์นี้นะครับเสาห้าคูณทวีเหลือกินเหลือใช้นะครับ2536วัดบ้านไร่ด่านขุนทดยันมิอยู่ด้านหลังชัดเจนมากๆดูเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์เหลือเกินนะครับด้วยบารมีพระเทพวิทยาคมเถระนะครับ โอหลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับฝาก FC ผมช่วยแชร์ต่อและก็ช่วยแชร์ต่อไปให้เยอะๆนะครับไปให้เยอะเลยนะครับท่านใดช่วยแชร์แล้ว เหมือนการแชร์บุญนะครับยิ่งเป็นการเชื่อมโยงสิ่งดีให้แก่กันและกันนะครับมากยิ่งขึ้น และขอบคุณ FC ในการเข้ามารับชมในไลฟ์นี้ฝากช่วยแชร์ต่อและส่งต่อไปด้วยนะครับส่งต่อไปเยอะๆเลยนะครับขอให้เหลือกินเหลือใช้นะครับขอให้คุณทวีขึ้นในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองทุกอย่างนะครับ FC เข้ามาช่วยกันรับชมขอบคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านได้รับแต่สิ่งที่ดีๆนะครับ ครับขอบคุณ FC ในการเข้ามารับชมในไลน์นี้นะครับผมขออนุญาตปิด stream เทคไลน์นี้นะครับ ขอบคุณมากๆและขอให้ FC ท่านได้รับสิ่งดีๆนะครับเหรียญเสา5คูณทวีเหลือกินเหลือใช้หลวงพ่อคูณปี36ไปแล้วครับขอบคุณครับ